มาทำสังขยาชาไทยสูตรเข้มข้นกันค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมไข่แดงทั้งหมด สี่ ฟองค่ะ น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กรัมนะคะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนเลย ต่อมามากรองชาไทยกันค่ะ วันนี้ลินจะใช้เป็นชาไทยตรามือนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ต่อน้ำร้อนนะคะ สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แก้วกรองชาอันนี้จะเล็กไปหน่อยนะคะ ลินก็เลยต้องค่อยๆกดน้ำลงไปทีละนิดนะคะ ให้ได้ปริมาณน้ำทั้งหมด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เลยค่ะถ้าใครมีที่กรองชาใหญ่กว่านี้นะคะ
ค่ะ
ให้ใส่ลงไปทีเดียวเลยค่ะ น้ำ สามร้อย มิลต่อชา ยี่สิบห้ากรัมนะคะ แช่ไว้ สิบ นาทีแล้วค่อยกรองน้ำทั้งหมดออกค่ะ มาผสมในส่วนของไข่แดงกัน เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย วันนี้ลินจะใช้เป็นน้ำตาลคาราเมลแทนน้ำตาลทรายขาวค่ะ เขาจะมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ใส่นมข้นหวานตามลงไปได้เลยนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากัน
จากนั้น
ใส่ตามด้วยหัวกะทิค่ะ วันนี้ลินจะใช้เป็นกะทิอัมพวานะคะ ใครมียี่ห้ออื่นใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้อที่ข้นๆหน่อยก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ เทน้ำชาที่เรากรองไว้ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลย ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ คนจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีนะคะ คนให้น้ำตาลละลายทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดไม่เหลือเป็นเม็ดๆนะ นำมากรองผ่านกระชอนหนึ่งครั้งเพื่อความนวลเนียนจ้า
เดี๋ยวเรา
จะใช้เป็นวิธีการตุ๋นนะคะ ก็คือใส่น้ำในหม้อเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็วางชามลงไปด้านบนนะคะ ทุกคน วิธีนี้นะคะจะทำให้สังขยาของเรานะคะ ไม่ไหม้ง่ายด้วยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาจับเวลากันว่าใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีนะคะ ทุกคน เมื่อส่วนผสมของเรามีความหนืดขึ้นนะคะ ให้ใช้ตะกร้อกวนไปในทิศทางเดียวกัน ในจังหวะที่เร็วขึ้นนะคะ ทุกคน เขาจะได้ไม่จับตัวเป็นเม็ดนะ เมื่อสังขยาของเราเริ่มขึ้นลอยตะกร้อแล้วนะคะ ให้ปิดไฟยกลงจากเตาทันทีค่ะ นี่ใช้เวลาไปทั้งหมด แปด นาทีกว่าๆนะคะ เมื่อยกลงจากเตาก็นำมากวนจนส่วนผสมอุ่นลงเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้สังขยาของเรามีความนวลเนียนไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ วันนี้ลินจะนำมาทานกับขนมปังปิ้ง ทาด้วยเนยสดนะคะ แล้วก็ขนมปังนึ่งนะคะ ก่อนจัดเสิร์ฟลินก็จะโรยด้วยนมจืด หรือว่าใครมีนมข้นจืดให้ใช้นมข้นจืดนะคะ เขาจะมีความหอมนัวมากกว่าค่ะ ถ้าใครไม่รีบนะคะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนำมาทานก็คือฟินสุดๆไปเลยทุกคน ใครทำแล้วมาอวดกันบ้างนะ คลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้เลย